สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.6 ทุกคนพบกับครูส้มชนิดเรียนคณิตกับครูส้มนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อที่ 5 ค่ะ อัตราการเปลี่ยนแปลง อัตราการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีอัตราการเปลี่ยนแปลงในช่วง x นะคะเป็น x บวก h นะคะ วิธีการหาจะหาได้จาก f(x บวก h ลบ f(x) ส่วน h ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x ใดๆนะคะ เราจะหาได้จากลิมิตของฟังก์ชัน f(x บวก h ลบ f(x) ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ซึ่งนิยามตรงนี้ล่ะค่ะ มันคือนิยามของการหาอนุพันธ์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ กำหนดให้ y นะคะเท่ากับ f(x) เท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก 8 จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x จาก x เท่ากับ 2 ถึง x เท่ากับ 4 นะคะ แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงค่ะ นั่นก็คือหาได้จาก f(x) บวก h ลบ f(x) ส่วน h นั่นเองนะคะ หรือครูส้มมักจะเรียกง่ายๆว่าเอา f สุดท้ายก็คือที่ x เป็น 4 ลบ f ตั้งต้นก็คือที่ x เป็น 2 หารด้วยเปลี่ยนไปเท่าไหร่ 4 ไปเป็น 2 ก็คือ 4 ลบ 2 นั่นเองค่ะ จากนั้นคำนวณได้แล้วค่ะ f 4 ก็คือการแทนที่ x ด้วย 4 ลงไป กลายเป็น 4 กำลัง 2 ลบ 2 คูณ 4 บวก 8 ลบ f 2 ก็คือเจอ x ที่ไหนแทนด้วย 2 ลงไป กลายเป็น 2 กำลัง 2 ลบ 2 คูณ 2 บวก 8 ส่วนด้วย 2 นั่นเองค่ะคิดเลขนะคะ 4 กำลัง 2 16 ลบ 8 บวก 8 หมดค่ะ ลบในวงเล็บค่ะ 4 ลบ 4 บวก 8 นะคะ 4 ลบ 4 ได้ 0 บวก 8 ส่วนด้วย 2 นะคะ ก็จะกลายเป็น 16 ลบ 8 ส่วน 2 เท่ากับ 8 ส่วน 2 ก็คือ 4 นั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยนะคะของ y เทียบกับ x นะคะ จาก x เท่ากับ 2 ถึง x เท่ากับ 4 ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดเจอในรูปแบบที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 กำหนดให้ฟังก์ชันหน้าตาเป็น x กำลัง2ลบ 5x บวก2จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x ใดๆ ไม่ได้บอกช่วงมาให้ แสดงว่าข้อนี้จะต้องมีนิยามว่าลิมิตของ f(x) บวก h ลบ f(x) ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0ค่ะ แล้วเราจะเริ่มจากการแทนค่านะคะ หาฟังก์ชัน f(x) บวก h ก่อน นั่นหมายความว่าเจอ x ที่ไหน ตอนนี้เราจะต้องแทนฟังก์ชันตัวนั้นด้วย x บวก h นะคะ กลายเป็นลิมิตของ x บวก h ทั้งหมดกำลัง2ลบ5คูณ x บวก h บวก2ลบ f(x) ค่ะ ก็คือจะลบโจทย์เลย กลายเป็น x กำลัง2ลบ 5x บวก2ส่วน h ค่ะ เมื่อ h เข้าใกล้0จากนั้นแทนค่าเพื่อหาคำตอบค่ะ ปรากฏว่าพอเราแทนค่า h เป็น0ลงไปนะคะ จะเกิดเป็น0ส่วน0ทันที ดังนั้นถ้าเกิดแทนค่าแล้วเกิด0ส่วน0เราตอบเลยไม่ได้ ต้องไปจัดรูปก่อน กลายเป็นลิมิตของ
X กำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองลบ 5x ลบ 5h บวก2ลบ x กำลังสองเปิดวงเล็บนะคะบวก 5x ลบ2ส่วน h
เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ คิดเลขเลยค่ะ ก้อนนี้ x กำลัง2ลบ x กำลัง2หมดไป ลบ 5x บวก 5x หมดไป บวก2ลบ2หมดไปค่ะ เหลือก้อนของลิมิต 2x h บวก h กำลัง2ลบ 5h ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้0นะคะ ปกติเนี่ยเราอยากหาค่าลิมิตเราก็แทนที่ h ด้วย0ลงไป ปรากฏว่าเกิด0ส่วน0ค่ะ ต้องไปจัดรูป ดังนั้นครูส้มจะจัดรูปก้อนนี้เลยนะคะ โดยการที่ดึงค่า h จากตัวบนออกมาค่ะ ก็จะกลายเป็น h วงเล็บ 2x บวก h ลบ5ส่วน h แล้วเราก็ตัด h ตัวนี้ออกไปค่ะ ดังนั้นจัดรูปเสร็จแล้วไม่เกิดเป็น0ส่วน0แล้วค่ะ เหลือก้อนของลิมิต 2x บวก h ลบ5เมื่อ h เข้าใกล้0เราก็แทนค่า h เท่ากับ0ลงไปค่ะ กลายเป็น 2x บวก0ลบ5คำตอบข้อนี้นะคะ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x ใดๆ ก็คือ 2x ลบ5นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย